มาออกแล้ว
They're off in race one.
ขณะนี้ สาวเหนือเป็นตัวนำ คู่กับดวงใจพี่ฝนเหนือเป็นตัวที่3ราเวียงโรที่4จิรพัฒน์ที่5ขณะนี้ดวงใจพี่เป็นตัวนำสาวเหนือเป็นตัวที่2ราเวียงโรที่3ฝนเหนือที่4จิรพัฒน์ที่5ต่อไปเป็นชุวารี ที่โค้งไป3ดวงใจพี่เป็นตัวนำ สาวเหนือเป็นตัวที่2ราเวียงโรที่3ฝนเหนือที่4จิราพัฒน์ที่5ต่อไปเป็นชุวารีมาเน่หนุ่มเยาวราช ที่โค้งไป2ออกทางตรง ดวงใจพี่เป็นตัวนำฝนเหนือเป็นตัวที่2ราเวียงโรที่ ขณะนี้ดวงใจพี่เป็นตัวนำสาวเหนือเป็นตัวที่2ชุวารีที่3ขณะที่ดวงใจพี่เป็นตัวนำสาวเหนือเป็นตัวที่2ชุวารีที่3ขณะที่ชุวารีเริ่มแรงมาทางในฝนสาวเหนือเริ่มแรงมาทางนอก วันนี้สาวเหนือเป็นตัวนำนี่สาวเหนือเป็นตัวนำดวงใจพี่เป็นตัวที่2มาแน่ที่3